ว่าชิต้าเชย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a
พวกเรานะคะจะไปเก็บสตรอเบอรี่จากไร่สดๆเลย
เราไปกันเลย There, here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With
เอาลูกสีแดงๆนะลูก
there, here, a there, a
เออ เอาแบบนั้นเลย เอาลูก เอาสีแดงๆเอาว่า
ว่าเด็ดพี่ว่าเด็ดลูกนี้ก่อนลูกนี้
เรียก
ไม่เอาแล้วลูก โอเค
เดี๋ยวสิ ดึงดิดึง
ดึงเลย อุ้ยมันแตกแล้วว่ะมันเปื้อนอะ
<laughs> แกะออกมาแกะออกมา
เอาลูกนี้ดีกว่า
เด็ดก้านมันด้วยสิลูก
ไป
ลูก
เราช่วยกันดูเร็ว
ตรงกลางลูกแบกตรงกลาง
ยาวีว่า
นี่นี่แหวกลูกแหวกดูเบาๆทำดีๆอ่ะ
ไหนอะลูกว่าต้องเด็ดตรงนี้เด็ดตรงก้านมัน
เด็ดที่ก้านมันพี่เขาบอกเอาก้านมันด้วย
เด็ดตรง
ดูแล้ว
เอาเล็บถีบที่
นี่ไง
อ่าโอเคอย่างนั้นถูกต้องลูกอ่ะไป
ไหน
เพลินใหญ่เลย
อย่าเก่งมากพี่ว่าเด็ด โอ้แดงแจ๋อุ้ยไม่เอา
เอาใหญ่ๆลูก อ่าเป็นแล้วเป็นแล้วเด็ดเป็นแล้ว
นี่อันนี้อันนี้ดีกว่า
ไม่เอาวานั้นไม่เอาเดินไปเรื่อยๆลูกมีอีก
นี่ปะ
มีหลายแปลง
นะ ไหนว่าได้ยัง เอามาใส่นี่นะ อย่าวีว่านี่เอาลูกแดงๆอย่างนี้สิคะ
เด็กๆเก็บสตรอเบอรี่กันใหญ่เลย
เล็กอยู่เลยอะ
เอาลูกใหญ่ๆลูกไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
เล็กอะ
แหวกดู
เอามาแม่
ไม่เอา
หยิบก้านมาลูก
ไหนให้แม่ดูเอาแหวกแหวกให้แม่ดูดิแหวกแหวกก่อน
เดินมาเดินมาเห็นไหมเดินข้ามไปข้ามมา
ว้ายแม่ดูดิ
เขาบอกให้เดินไปอย่างนี้ข้ามไปของเขามันก็
แม่
วาอย่าเด็ดมาอย่างนั้นวา
เดินมาเดินมา
ไป
นี่ลูกใหญ่ว่ะ
ว้าวโอ้โหลูกนั้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ลูกไหน
นู่นแต่มัน
นั่นแหละ ไม่ใช่ตรงนี้
ไหนว่าโชว์แม่ตีว่าได้กี่ลูกแล้วโชว์
มันยังไม่แดงมากเลยว่า
โอ้โหได้แฝดเลยเหรอคะ โอ้โห
หนูก็ได้ลูกแฝดดิ เป็นสีแดงลูกใหญ่มากกล่องนี้นะคะ ประมาณครึ่งโล
สองกล่องก็ประมาณโลนึงพอดีนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายกัน
ไป ลงเนิน สนุกมากเก็บสตรอเบอรี่
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดให้น้องด้วยว่าด้วยนะคะตะปูหูพัดตอนขอบ๊ายบาย
ที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆมาเขาค้อต้องมาเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
แต่ว่ามันสวยมาก
งั้นเราเข้าไปดูกันเลย